วันนี้เชียนจะพาเพื่อนๆนะครับไปนั่งรถไฟนะครับขึ้นรถเมล์ไปขบวนยาวเพื่อไปซ่อมรถไฟนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไปซ่อมโทรศัพท์ ก็ใช้บริการนะครับ Western Brigade นะครับใช้บริการของ Google Map นะครับก็จะสามารถพาเราเดินไปยังสถานที่ที่เราไม่เคยไปนะครับคือร้าน Skyphone นะครับซึ่งเจียนก็มีปฏิสัมพันธ์ในฝันนะครับมา หก เดือนแล้วมาถึงแล้วครับ
เครื่องนี้ครับมันช้าแล้วก็แบตมันค่อนข้างจะ ช้าๆครับ อยากจะให้ซ่อมเนี้ยเป็นพิเศษ นอกนั้นก็ ของแถมครับเผื่อปลุกชีพได้ อันนี้น่าจะเปลี่ยนหน้าจอ
ชาร์จนานไหมคะกว่าจะขึ้นอ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์
คืนหนึ่งเลยครับกว่าจะขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
กว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเบื้องต้นลองเดี๋ยวลองใส่แบตก้อนใหม่ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลองชาร์จถ้าเกิดแบตก้อนใหม่ชาร์จแล้วก็อ่าเปอร์เซ็นต์ในการเข้าอะค่ะหนึ่งต่อหนึ่งเนี้ยค่ะถือว่าปกติ
ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
ให้พี่เขาก่อนก็ได้ครับ
หัวเว่ยพีสาม พี ยี่สิบ อยู่นานแล้ว
ใช่ฮะ ผมขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ทำไมคะ
เนี่ยฮะเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ฮะที่หลอกหลอนผมมาอยู่ประมาณสักหกเดือน แล้ววันหนึ่งผมก็พกไอ้โทรศัพท์เนี่ยครับประมาณห้าเครื่องเนี่ยครับ มา
ซ่อม
ให้ซ่อมแล้วก็ผมมองว่าผมอะเซียนซ่อม ผมเป็นเซียนซ่อมเอ้ยเซียนให้ซ่อมเนาะ
ค่ะ
แต่ผมอะอยากจะเจอซิว่าพอร้านนี้
ค่ะ
ซ่อมแล้วมันเป็นยังไงผมก็เลยไปขุด ปลุกชีพเนี่ยครับ
ปลุกชีพมาหมดเลย
เพราะเหมือนเรามีประสบการณ์กับทั่วทั่วไปละ
อันนี้ขอแบตใส่ลองตัวนี้หน่อย
อ่ะฮะ
นี้เราก็เลยมาที่นี่
ขอใส่แบตลอง โน้ตสองปะ
เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็อธิบายดีเข้าใจง่ายแล้วก็ดึงดูดนะครับ
อันไหนเอ่ยต่อไปตัวไหนเอ่ย
เอ่อตัวนี้อยากจะอันนี้แล้วกันอันนี้บวมหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าทำได้ก็โอเค ครับเพื่อนเจื้อนร้านสมาสิไม่ใช่เอาใหม่ก็คือผมลากมา ซ่อมให้หมดเลย ก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ก็อยากจะซ่อมเพราะว่ามันใช้งานแล้วแล้วถ้าเกิดมันมันปลุกชีพได้มันก็ดีอะครับ ดีกว่าไปทิ้งไปเสีย ก็เข้าใจแหละว่ามัน ของมันเสื่อมแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เจ้าหน้าที่ก็จะมีวิธีการเช็คหน้าจอนะครับ ว่าปกติหรือเปล่าเหมือนกับว่าตรวจสีรอบคันนะครับ ว่ามันผิดปกติไหมเวลาส่งซ่อมเวลาตรวจเช็คจะได้ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีปัญหาก่อนที่ลูกค้าจะซ่อมแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการเช็คเนี่ยครับเป็นวิธีการที่รัดกุมแล้วก็ ตรวจละเอียดมาก เพราะว่าเวลาส่งคืนลูกค้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ เขาเรียกเถียงไม่ได้
แต่ชั้นในชั้นในเรียกว่าจอ ชั้นนอกเรียกว่ากระจกจอ
อืม อืม
อ่า อันนี้มีสองชั้น อันนี้ตัวเองแตกนอก มันสามารถลอกกระจกจอได้
อ๋อฮะ
แต่การลอกกระจก
ที่ผมเรียนรู้นะครับก็คือข่าวร้ายและจะมีข่าวร้ายยิ่งกว่า นั่นหมายความว่าข่าวร้ายที่เป็นปกติได้ธรรมดาไปเลยครับ นั่นคือหน้าจอโทรศัพท์แตกครับ ไม่ใช่แค่ฟิล์มครับ แล้วเราไปเจอร้านกันว่าพอดีก็โชคดีว่า หรือว่าโชคร้าย หน้าจอ ยังเคลมได้อยู่ในระยะประกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหนึ่งที่ผมจะบอกก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าการที่เราใช้กระจกกับฟิล์มก็คือกระจกกับฟิล์มธรรมดา เวลาที่หน้าจอเราเกิดการกระแทก การใช้ฟิล์มธรรมดา ถ้าหากว่าตกแล้ว โอกาส ที่กระจกชั้นในจะแตกมีสูงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าหากเราใช้กระจก เป็นฟิล์ม ซึ่งไม่ใช่ฟิล์มธรรมดา นั่นหมายความว่าเราจะมีกระจกชั้นนิรภัยหนึ่งชั้นเพิ่มขึ้นมาที่หน้าจอขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ เจียนมาถึงร้านที่ซ่อมซัมซุงแล้วครับ เพื่อนครับคือซ่อมได้ครับมีประกันด้วยแล้วก็ สี่พัน บาทฟรีครับนี่คือการซื้อเครื่องแล้วมีประกันจอแตกแม่จ้านบอกพูดแล้วผมไม่รู้ตัวด้วยนะครับว่าผมมีประกันจอแตกผมมารู้อีกทีว่าฟิล์มมันขาดมันฉีกมันเลยทำให้ผมต้องมาประกันจอแตกและหรือมาเคลมประกันจอแตกครับ แรกนะครับเราก็ได้รับการเคลมเรียบร้อยแล้วก็จอกเอกสารให้เรียบร้อยนะครับจอกนะครับไม่ใช่กรอกนะฮะให้ข้อมูลตามนี้นะครับอย่าลุกเล่นนะครับอย่าตุกติกนะครับก็ครับ อ๋อครับ โชคดีเหลือเกินนะครับว่าเคลมได้นะครับ สี่พัน บาทก็เลยย่อมเยาไปนะครับโหใช้มาแล้วเพิ่งรู้นะครับว่าจอแตชนะครับ